เป็นผู้ใหญ่อะไรปล่อยให้ฉันพูดอยู่ได้คนเดียว
บ้านเฮ้ย ทำอะไร
ก็ใส่น้ำปลานะสิป้า
จะบ้าเหรออย่างนี้ก็ต้องใส่เกลือใส่น้ำปลาก็เหม็นคาวสิไปเลยนู่นหั่นหมูหั่นผักไปนู่นไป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 เลย ไป โถ่เอ้ยหน้าอย่างนี้ทำกับข้าวเป็นของเขาด้วยเหรอ
ทำไมฉันจะทำไม่เป็นฉันทำให้ผู้จัดการกินทุกมื้ออะ
วันไหนแม่เองบอกว่าจะส่งปิ่นโตไง
ฮะ ก็ผู้จัดการเขาจ้างฉันให้เงินเดือนแล้วก็ให้มาอยู่บ้านหลังเดียวกัน เขาคงติดใจรสฝีมือฉันละมั้ง
อืม
อีกไม่นานก็คงมาสู่ขอ
โอ้
จริงป้า
เออ
นี่มันมาอยู่บ้านในเหล็กเนี่ยนะเขาไม่ได้ให้มันมาอยู่ในฐานะเมียหรอกนะ
เออ
แต่เขาให้มันมาอยู่ในฐานะคนใช้อ่ะเช่นกวาดบ้านถูบ้านหรือไม่ก็ขัดส้วมอ่ะ
เออ
นี่นี่กว่านั้นอีกนะมันไปอยู่บ้านในเหล็กนะเหล็กเขานอนข้างบนแต่อีนี่รู้ป่ะนอนนะ
เออ อืม
นอนอีตนลืมคนใช้นะติดห้องน้ำแล้วเหม็นเหม็นฉันยังนอนไม่ได้เลยป้า พูดขำว่ะ
เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละว่า ในเหล็กเหรอเขาจะเอามันเป็นเมียเอามันเป็นเมียโง่ตายล่ะ เฮ้ยจะไปไหนงานครัวยังไม่เสร็จ
ฉันไม่อยากทำจะแวะไปดูผัวฉันสักหน่อย
โถอย่าฝันไปเลยอีนวล
ป้ามันพูดว่าผัวได้ไงป้าตามไปสิ ตาม
เรื่องอะไรดิก็ยุ่งจริงๆก็ก็ตามไปเลยป่ะ
ฉันชอบยุ่งอะ ให้ฉันไปนะฉันไม่ทำงานนะ
เออ ไปทำงาน
แก้มคุณไปโดนอะไรมา
เออ ไม่มีอะไรหรอกครับ โดนกิ่งไม้มันข่วนเอาฮะ
อ๋อนั่นเหรอ อืมวันนี้นะ ที่ออฟฟิศเขาตื่นเต้นกันใหญ่เลย <laughs> อยากเห็นทอง โดยเฉพาะ chief engineer เนี่ยขอมาเลยว่าคืนพรุ่งนี้ขอให้จัดงานเลี้ยงสักคืนหนึ่ง เพื่อที่คนงานเขาจะได้พบปะสังสรรค์กันทั่วหน้า
แต่คุณบอกว่าพรุ่งนี้จะกลับไม่ใช่เหรอคะ
น่าอยู่อีกสักสองสามคืนนะ เป็นขวัญใจคนที่นี่หน่อยก็นี่แม่ลิ้มมาสิเขาไปคุยซะยกใหญ่เลย ว่าทองอะสวยกว่าใครๆเห็นด้วยไหมคุณวิภาส
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ
อ่ะจิบสักนิดหนึ่งนะทอง อะ <laughs> เก่งนี่ <laughs> หมดเลย แล้วคุณอ่ะ คุณวิพาสฮะ เลิกดื่มตั้งแต่เมื่อไหร่เห็นมาใหม่ๆดึงยังกับน้ำใช่
กลัวจะเป็นอย่างพ่อครับ
อ่ะอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ไม่เห็นเคยเล่าเรื่องพ่อให้ฟังท่านเป็นอะไร
เอ่อโรคพิษสุราเรื้อรังครับ
อ๋อเหรอ แล้วตอนนี้ท่านรักษาตัวอยู่ที่ไหนอ่ะน่าจะบอกให้รู้บ้าง
ท่านรักษาตัวอยู่ที่บ้านกรุงเทพฮะ
อืมก็ไม่เห็นคุณลางานไปเยี่ยมท่านเลย น่าจะบอกให้รู้บ้าง
เอ่อ ท่านอยู่กับแม่เลี้ยงฮะ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับท่านอยู่ได้ ห้องนอนห้องเดียวสำหรับคนป่วยพิการ มันก็น่าจะพอแล้วนะฮะ
อืม พูดเหมือนคนปลงสังขาร ฉันไม่รังเกียจหรอกนะ ถ้าคุณจะพาพ่อมาค้างที่นี่ บ้านว่างอีกตั้งหลายหลัง วันหลังต้องเล่าประวัติให้ฉันฟังบ้างแล้วล่ะ นี่คุณวิภาสเนี่ย เขาปิดเรื่องส่วนตัวเก่งยังกับสายลับ
คือ ประวัติผมไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกฮะ ผมเป็นคนพเนจรธรรมดาแค่นั้นเอง ไม่มีสมบัติอะไรติดตัว
ฟังพูดเขานั่น อ้าวกินเลยนะทอง
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ รู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย
สงสัยจะไม่สบาย ตากแดดเมื่อกลางวันหรือเปล่า
ค่ะ
ไปไปขอยาแม่เลี้ยงทานไป
ค่ะ
คือหัวใจ ที่ยังเป็นห่วงกัน ได้รู้ว่ามันอบอุ่นเพียงไหน ความรักจริงที่เกิดจากความเห็นใจ
มีเรื่องที่จะปรึกษาค่ะ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ
เชิญสิ
อืมค่ะ เอ่อ คุณดำเกิงมีเรื่องอะไรที่จะต้องบอกดิฉันหรือเปล่าคะ
ทองพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ ความสัมพันธ์ของเราในฐานะสามีภรรยาค่ะ มันจะเป็นแบบไหนคะ
เออ ฉันฉันไม่เข้าใจนะเนี่ย
ก็ที่คุณพูดว่าคุณเป็นคนเลวเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ย มันหมายความว่ายังไงคะ
ทอง
พูดมาเถอะค่ะ คุณให้ทองเข้ามาในชีวิตส่วนตัวของคุณเข้ามาเข้ามาในโลกส่วนตัวของคุณ แต่ยังมีเรื่องอะไรที่คุณยังจะต้องปิดบังทองอีกเหรอคะ
แม้กลับดึกชนะนาย
แล้ว นี่ยังไม่เข้านอนอีกเหรอ
เนื้อนวลรอนายนะสิ
มารอฉันทำไมเนี่ย บอกให้ไปรับใช้ผู้หญิงอยู่ที่บ้านหลังนู้นก็น่าจะนอนกันที่นู่นเลย
ไม่อยากนอนรำคาญป้าลิมอ่ะพูดมาก
งั้นเธอเข้านอนได้แล้วนะ
เพราะอุบัติเหตุครั้งนั้น วิภาสเป็นคนช่วยฉันไว้ พาส่งโรงพยาบาล นี่ เธอจะไม่พูดอะไรบ้างเลยเหรอฮะ ทอง
คะ
ฉันอยากให้เธอว่า ว่าอะไรฉันก็ได้
จะว่าอะไรล่ะคะ
โธ่ จะมีผู้หญิงที่ไหนเขาทน เธอคิดว่าเธอทนได้ ที่ต้องมาเป็นเมียคนพิการอย่างฉันน่ะ
คุณวิภาสรู้เรื่องนี้คนเดียวเหรอ
ใช่ เขาเป็นคนเดียวที่รู้เรื่อง
มีอีกเยอะกินเลย นางนวล ใครให้กินเหล้า
ทำไม มีอะไรป่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวฉันฟ้องป้าหรอกให้มาทำงานนะ
เอางี้เอางี้เอางี้ดีกว่านะน้องนวลเนี่ยเอาน้องมาดิ้นกับพี่สักเพลงได้มา
ได้เลย